สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ น้องวิจิคว้ารางวัล1ใน 3 รู้เลยสอนลูกสาวมาดีมาก หนุ่ม ศรราม ยิ้มไม่หุบ น้องวิจิคว้ารางวัล1ใน 3 นักเรียนในห้อง เผลอแป๊บเดียวครับ สาวน้อยวิจิ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่ม ศรรามเทพิทักษ์และอดีตภรรยากุ้งพลอย ก็ได้เติบโตเป็นสาวน้อย เข้าโรงเรียนไปเจอกับโลกกว้าง และยิ่งโตขึ้นทุกวัน ซึ่งป๊าป๊าหนุ่มก็คอยอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้กับพี่ๆแฟนคลับ ได้ติดตามกันอยู่เสมอใน IG และเมื่อเร็วๆนี้ก็ทำเอาชื่นใจคนเป็นพ่ออย่างที่สุด สำหรับโมเมนต์ที่ทำให้ยิ้มไปตามๆกันกับหนุ่ม ศรรามเทพิทักษ์พระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ที่ได้มีการโพสต์แบ่งปันผ่านทางอินสตาแกรมให้กับพี่ๆแฟนคลับได้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องวิจิที่ได้รับรางวัลดาวเด่นประจำสัปดาห์ของทางโรงเรียนอนุบาล โดยเนื้อหาของการโพสต์ดังกล่าวนั้น ไม่เพียงแต่หนุ่ม ศรรามจะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับรางวัลที่น้องวิจิได้รับเท่านั้น แต่คุณพ่อยังถือโอกาสฝากคำขอบคุณไปถึงคุณครูทุกท่านอีกด้วย ดาวเด่นสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือ เป็นนักเรียนที่รอบคอบใจดี และเป็นมิตรมาก และมีทัศนคติที่ดีต่อการมาโรงเรียน มีความกระตือรือร้นอย่างมากกับทุกสิ่งที่เราทำในชั้นเรียน งานของน้องเรียบร้อย และมีความละเอียดถูกต้องเสมอ รักษาความเก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องวิจิด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พี่น้ำผึ้ง มิสมินนี่ มิสมอลลี่ และคุณครูฟิล์ม พี่แนน และคุณครูทุกท่านนะครับ ด้วยความเคารพครับผม ของขวัญวันเกิดที่มีค่าที่สุด อนุบาลปราณทิพย์ ซามูไรพ่อลูกอ่อน สองกายแต่ใจเดียว ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ